ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับมีรักนักสะสมนะครับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนสองเหรียญ Family นะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องมี ข้อมูลนะครับที่ ได้ถ่ายทอดออกไปนะครับ ในแต่ละคลิปที่มีการ รับซื้อหรือว่ามีการแนะนำเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับเรามาติดตามรับชมนะครับเกี่ยวกับข้อมูลนะครับเหรียญที่ ได้ เปิดรับซื้อไปนะครับเพื่อเก็บสะสมนะครับของทางช่องนะครับทำไมต้องเป็นเหรียญแบบนี้ทำไมต้องเป็นธนบัตรแบบนี้นะครับ เราไป เข้าเรื่องกันเลยนะครับมาดูนะครับว่าที่ทางช่องได้รับซื้อไปนะครับก็คือเหรียญ ที่มี นะครับ ผิวแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ อ่านะครับ เพื่อนๆดูตามคลิปไปนะครับว่า รายละเอียดที่ทางช่องได้เปิด รับซื้อเพื่อเก็บสะสมนะครับเป็นเหรียญแบบไหนนะครับเนื้อแบบนี้นะครับที่มีการซื้อนะครับ อ่านะครับเป็นปีพศไหนก็ได้นะครับมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับเป็นปีพศไหนก็ได้ที่เป็นเนื้อแบบนี้นะครับรับซื้อราคาสูงสุดอ่าบวกเพิ่มไปอีกห้าบาทนะครับและดูสภาพความสวยงามด้วยนะครับว่า อ่า เป็นเหรียญที่มีลักษณะ อ่าเนื้อนะครับมีความสวยงามแบบนี้หรือเปล่านะครับ แบบนี้ก็จะมีราคานะครับบวกเพิ่มอีกประมาณ สามบาทนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเนื้อ เขาเรียกว่าเนื้อเนื้อทรายนะครับเนื้อทรายนะครับแบบนี้นะครับ และมีนะครับขอบที่ สูงขึ้นมานะครับสูงขึ้นมา สูงขึ้นกว่า ไส้ไส้ของเหรียญนะครับ ครับเห็นไหมครับ มันต้องเป็นแบบนี้นะครับต้องแบบนี้นะครับเท่านั้นนะครับเห็นไหมครับ นี่คือขอบสองข้างนะครับที่ทางช่องเปิดรับซื้อไป อันนี้เป็นเคสที่ เหรียญเหรียญที่นะครับ มีไส้ลึกนะครับไส้ลึกนะครับเห็นไหมครับ นี่คือ รับทุกปีพศนะครับ แต่ต้องเป็นเหรียญชนิดห้าบาทนะครับและเนื้อเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ก็จะประเมินราคาให้ท่านนะครับถ้าท่านมีนะครับ ลักษณะแบบนี้คือนี่เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่เปิดรับซื้อไปนะครับ เป็นปีพศไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวทางช่องจะประเมินราคาให้ท่านเองนะครับ แต่ต้อง มีขอบ นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ สูงกว่าไส้กลางนะครับ น่าจะชัดเจนครับสำหรับ การรับเปิดรับซื้อคลิปคลิปก่อนนะครับและคลิปล่าสุดจะเป็น เหรียญปี สามหนึ่งนะครับเหรียญปีสามหนึ่ง ทำไมต้องเป็นปีสามหนึ่งใช่ไหมครับน่เดี๋ยวนะครับหาก่อนนะครับ อ่า นะครับ ปีสามหนึ่งครับปีสามหนึ่งก็คือเหรียญนี้นี่เองนะครับ แต่ว่าลักษณะนะครับ ทางช่อง ต้องการที่จะ ได้รับนะครับได้ต้องการเหรียญแบบนี้นะครับ แต่ต้องเป็นปีสามหนึ่งเท่านั้นนะครับ ครับรับเหรียญละห้าสิบบาทนะครับบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับความต่างของเหรียญนะครับ ครับ ปีสามหนึ่งนะครับต้องการปีสามหนึ่งเท่านั้นนะครับ และ มีไส้นะครับ ตรงกลางนะครับต้องลึกนะครับ อ่า เหมือนเหรียญทั่วไปนะครับแต่ว่าต้องการแค่ปีสามหนึ่งเท่านั้นนะครับ ต้องการแค่ปีสามหนึ่งนะครับ ครับ ต้องเป็นปีสามหนึ่งครับถึงจะได้บวกเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะครับ ชัดเจนนะครับ ลักษณะก็คือเหมือน เหมือนเหรียญทั่วไปแต่ว่า เหรียญทั่วไปที่ ที่ได้กล่าวไปก็คือ ไส้ตรงกลางต้อง ลึกลงไปนะครับแล้วก็ ขอบสองข้างนะครับ ขอบสองข้างต้องสูงนะครับ และต้องเป็นปีสามหนึ่งเท่านั้นนะครับสามหนึ่งเท่านั้นบวกเพิ่มไปอีก ห้าสิบบาทนะครับโอเคนะครับสำหรับ รายละเอียดนะครับสำหรับเหรียญกระสาบนะครับและมาดู ธนบัตรบ้างนะครับ ธนบัตรที่ทางช่องได้เปิดรับซื้อไปนะครับ จะเป็น เขาเรียกว่า เลขกระจกนั่นเองนะครับเลขกระจก เลขกระจกเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ จะมีหลายแบบนะครับ แบบที่ อ่า อ่าแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อนสังเกตดูนะครับ ศูนย์ สี่ เจ็ดนะครับแล้วก็ด้านล่างศูนย์ สี่ เจ็ดและมีสามขั้นนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเลขกระจกนะอย่างหนึ่งนะครับนี่อีกชนิดหนึ่งนะครับ และอีกชนิดหนึ่งก็คือ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับนับจากข้างบนนะครับ สี่ เก้า หนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ นับด้านล่างไปอีกนะครับสี่ เก้า หนึ่งอ่าสี่ เก้า หนึ่ง เก้านะครับ สี่ เก้า หนึ่ง เก้าข้างบนสี่ เก้า หนึ่ง เก้าเห็นไหมครับ ถ้าไม่มีตัว J นะครับก็จะเป็นธนบัตรที่ เลขกระจกจริงๆเลยนะครับอ่าเลขกระจกที่มีความชัดเจนนะครับสำหรับใบอีกใบนี้นะครับใบนี้ก็คือ อ่าถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าเลขเจ็ดตรงนี้นะครับ อ่าเลขสามนะครับเลขสามนี่เป็น เป็นเลขศูนย์หรืออะไรนะครับนี่ เป็นถือว่าเป็นเลขกระจกอย่างหนึ่งนะครับชนิดหนึ่งนะครับ แล้วแต่ครับแล้วแต่ผู้ที่ชื่นชอบนะครับศูนย์ สี่ เจ็ดนะ ศูนย์ สี่ เจ็ดนะลองพับดูนะครับเพื่อนๆลองพับดูนะครับพับตรงนี้ครับ จะมาชนกันเห็นไหมครับ ศูนย์ชนศูนย์ สี่ชนสี่แล้วเจ็ดชนเจ็ดนะครับนะครับ และ และใบนี้นะครับใบนี้ก็ ลักษณะก็คือ นะครับ นับจากด้านบนนะครับ สี่ เก้านะครับเห็นไหมครับ หนึ่งตรงกันเก้า เก้าตรงกันเห็นไหมครับ นี่ก็ถือเป็นเลขกระจกที่ มีหลายแบบนะครับเลขกระจกมีหลายแบบ แล้วแต่ว่าผู้ที่จะ ชอบในการเก็บสะสมแบบไหนนะครับ และทางช่องนะครับ ที่มีการรับซื้อไปนะครับขอรับเฉพาะ องค์พ่อรอเก้าเท่านั้นนะครับ องค์รอสิบยังไม่รับนะครับองค์รอสิบยังไม่รับนะครับธนบัตรที่ เป็นเลขกระจกนะครับและราคา ก็ไม่สูงนะครับ ใครมีนะครับขององค์พ่อรอเก้านะครับสามารถจะส่งเข้ามานะครับให้ทางช่อง ประเมินราคาให้ท่านได้เลยนะครับ ราคาไม่สูงนะครับหลักสิบนะครับราคาหลักสิบสำหรับเลขกระจกที่ทางช่องนะครับ ต้องการเพื่อเก็บสะสมนะครับแต่ต้องเป็นองค์พ่อรอเก้าเท่านั้นนะครับเน้นย้ำนะครับองค์พ่อรอเก้าเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลที่มาเน้นย้ำให้ท่านนะครับว่า ทั้งเหรียญทั้ง ธนบัตรนะครับแบบไหนนะครับที่ทางช่องต้องการนะครับ ก็นำมา ให้ท่านนะครับชมอีกรอบหนึ่งว่า ต้องเป็นแบบไหนนะครับบางท่านเข้าใจผิดนะครับว่า เหรียญเนื้อทรายทำไม ต้องเอาปีพศเดียวนะครับทำไมต้องเอาแค่ปีสามหนึ่งเพราะอะไรนะครับเพราะว่า มี ลักษณะแบบนี้นะครับเยอะมากนะครับเยอะมากทางช่องไม่สามารถที่จะรับซื้อท่านทั้งหมดได้นะครับก็เลย ยกขึ้นมาคือต้องเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญเนื้อทรายที่ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับมีขอบแบบนี้โอเคนะครับสำหรับ ข้อมูลก็จะมีมาฝากเพื่อนๆให้ตามหาเหรียญที่ทางช่องนะครับได้ประกาศรับซื้อเพื่อเก็บสะสมไปนะครับ อ บอกตรงๆเลยว่ายังไม่มีร้านรับซื้อนะครับ เหรียญประเภทนี้และธนบัตรประเภทนี้ครับยังไม่มีการรับซื้อของ ร้านรับซื้อโดยตรงก็ยังไม่มีนะครับ ขนาดบางช่องที่มีการเปิดรับซื้อ ก็ยังมีมียังไม่มีการเปิดรับซื้อนะครับ ที่แน่นอนนะครับสำหรับใครมีนะครับก็ติดต่อเข้ามาทางไลน์แอดกับช่องคนส่งเหรียญ Family ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบการรีวิวนะครับ การซื้อขายนะครับธนบัตรเหรียญนะครับ กระสาบไทยขององค์พ่อรอเก้าไว้เพียงแค่นี้นะครับพบใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ